โดน
โดนอีกแล้วว่ะ
ตรงเนี้ย
แบงค์เอาแบงค์ออกข้างๆแทนแต่ว่า มันอยู่อยู่นี่อยู่ที่เนี่ยตรงอ่านซอย
ศพเต็มเลย
อ่าศพเยอะ
ศพสามศพ จะบอกนะว่าไอ้เฮียนั่นมันโดนกับดักกูตายจริงๆอ่ะ เฮ้ยมันมามันมาหลังเราหลังเรา
น่าจะเกิดแล้วแหละ
หมด
เอาไงเอาไงเอาไง เอาเอาตีนี้ก่อนได้ไหม
ยังยังไกลอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่
ไม่ตาย
อยู่หน้าเด่นว่ะ
สี่ตัว
เนี่ย มานี่ อุ้ยไม่ตายลูกซอง
ไหนวะ
ตัวเดียว
ไปแล้ว
เพื่อนกันไก่ตรงนั้นแหละ
ชุบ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 เลย ไอ้เฮียนี่น่าจะ
จุบแล้วจุบแล้วจุบแล้ว เดี๋ยวเผาเลยเดี๋ยวเผาเลย ไม่พอใจแล้วเว้ย จะตาย
ขอลูกซองเลยแล้วกัน
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยววางกับดักโอ้โห ต้องเผา
ต้องเผาต้องเผา เดี๋ยวจะมาแล้ว
ใช้หมดไปแล้วอ่ะ ใช้วิหมดไปแล้ว
ที่อยู่หน้าตรงนี้เนี่ย กระสุนมีห้านัด ธรรมดา บ้านนี้ตัวหนึ่งอ่ะระวังนะ
ไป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 
ระวังมัน
ก็ได้
ผมกำลังเนโค ทุบไป
เพื่อนในโคอยู่
ทุบเลยทุบเลยทุบเลย
อยู่บ้านโน้นอยู่บ้านโน้น แบงค์วางแบงค์วาง
คนละตัวคนละตัวตรงนี้ข้างล่างตัวเดียว
เขาเขา
ฝั่งโน้น
ขึ้นมาแล้ว
นู่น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 คนเดียว
ลูกซองลูกซองตัวลูกซอง
ยังไปยังไป อยู่นี่อยู่นี่ตัวนี้ตัวนี้
ตรงนี้คนเดียว
สวย
สวยงาม เอ้าไอ้เหี้ยมันไอ้เหี้ยนั่นโซโล่เหรอวะ
ใช่